สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ วันนี้พบกับสันซาว ชาแนลครับผมวันนี้ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนอาจารย์เต๋าอาจารย์ขาวครับมาถามทายกันว่าเป็นสุขดิบเป็นจังไง เพราะว่าผมก็ตรวจไปแล้วว่านี่ตรวจอีกแล้วครับก็ ไอ้ผ่านครับอาจารย์เต๋าก็ตรวจบ่อาจารย์เต๋า
กำลังจะตรวจครับ
ฮะอาจารย์เต๋าบ่
ซื้อมาเลยกำลังจะตรวจครับ
อันนี้ครับมาหาอาจารย์เต๋าบ้านอาจารย์เต๋า นี่ครับมีหมูตัวหนึ่งครับอาจารย์เต๋าเราเลี้ยงหมูไว้เลี้ยงไว้เบิ้งครับบ่ได้เลี้ยงไปกินนะครับเด้อนี่เลี้ยงไว้
นี่พี่เล็กเนี่ยดัง
เบิ้ง อาจารย์ ครับ เขามาครับทีมงานจากการไปหากันไหนครับนี่ใกล้ๆกันบ้านใกล้ๆกันครับเพราะว่า นี่ครับอาจารย์เต๋า กำลังสิแย่เลยบอกครับตรวจนี่
ครับกำลังจะแง่ครับ
เพื่อความปลอดภัยเขาก็พากันมาตรวจดีครับ
ไปหา ไปหาคนไม่แง่ก่อน
หาคนแย่หาไผ่หาแม่
หาพี่เล็ก
พี่เล็กเลย
พี่ใหญ่จานขาวครับ
อ้าวแล้วบ่ได้ไปกรุงเทพบ่
บ่
อ้าวนึกว่าโอ้บ่ได้ไปแล้วนี่ครับ
เขา
ก็สิไปเบิ่งอาจารย์ขาวนะอาจารย์ขาวเราอยู่ไสนออาจารย์ขาว นี่ครับพวกเฮาที่ทุกคนปลอดภัยกันเบิดนะครับแต่ว่าก็
พี่เล็ก
เพื่อความแน่ใจก็ต้องตรวจกันอีกครับเพราะว่า
พี่เล็ก แง่ล้างไง
อ้าว นี่ครับ
แง่ล้าง
นี่ตรวจ นี่ครับบ้านอาจารย์ขาวครับ โอ้อันนี้อาจารย์เต๋าสมหา
สิตรวจนี่มีไผแง่ให้
อันนั้นพี่เคย อาจารย์ขาวครับเพิ่นสิแง่ดังให้อาจารย์ เต๋าครับ ครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งอาจารย์ขาวอ๋อเห็นแล้วอาจารย์ขาวอยู่ไสอยู่นี่เอง อาจารย์ขาวแล้วก็ปลอดภัยแล้วตรวจอีกแล้วแล้วก็ปลอดภัยแล้วครับแล้วก็ได้ สิตำหมกฮุงนะครับฝีมือการตำฮุงเล่านี่สุดยอดดี แต่ว่า ซ่าได้จังหน่อยคือเราจะเป็นคนลีลาเนี่ย นี่ครับคู่หูเรา
โอกาสแง่
คู่หูเราขาไก่ ไก่อยู่นะครับไก่เลี้ยงอยู่แถวนี้บ่ นี่ครับไก่นี่เลี้ยงเป็นอาหารเนาะยามบ่มีอยู่มีกินเฮาก็เอามา นี่ครับเป็นประกอบเป็นอาหารเนาะครับเนาะ
และตลาด
โดยอาจารย์ศักดิ์ผู้เวียงครับอาจารย์ศักดิ์ผู้เวียงมันก็อยู่ทีมงานอุบลสายยันเศร้ากันครับแต่ชุดที่สามครับ นี่ครับอาจารย์ขาวอาจารย์ขาวบางอย่างครับนี่ครับอาจารย์ขาวคนดัง อาจารย์ขาวเราเบิ่งหนังครับ คนดังคนดังไฟนี่ดังไฟเพิ่น ย่างนี่นะครับนี่ครับอาจารย์ขาว เพิ่นก็สิตำส้มตำมาซั่นนี่ครับ โอ้ โดนเดี๋ยวถือว่าอาจารย์ขาวบ่ได้ตำส้มตำให้เบิ่งแล้วสิพาชม อาจารย์ขาวตำส้มตำครับ ไปเบิ่งอาจารย์ อาจารย์เต๋าสมก สมกเองครับ เพราะว่าไปตรวจหมอมาแล้วเขาก็ ก็มั่นใจครับตรวจอีกครับเมื่ออื่นนี่ผมก็สิตรวจอีกครับ ตรวจทุกสองมือกันนะครับ แง่แล้วบ่
กำลังจะแง่ เขาแง่ให้
แง่ดังมันสวนดังบ่ นี่ครับบ้านอาจารย์ขาวนี่นะครับ บ้านอาจารย์ขาวเรา
เดี๋ยวรอดพี่จะเรื่อง
อยู่แบบ
ย้อนโควิดโคเวียว
บ้านๆครับอาจารย์ครับ
ไปจังไหน
อ้าวเจ๊ตีบคือว่าไป
ย้อนโควิดอย่างเดียวนี่
เอาบ่ได้ไปบ่บาดนี่
อืมตกงาน
นี่เลยพี่สาวอาจารย์บ่โอ้ตกงานเขาบ่ทันให้ขึ้นไปอยู่
ตกอืม เออ
ว้าว ตายแล้วบัด
โควิดอันเดียว
โอ้โควิดเขาย่านโควิดเขาได้บ่ให้ขึ้นไปก่อนเอาไปพักก่อนเนาะ
เออ
เอาอยู่นี่ล่ะอยู่กับน้ำกันเลยครับอาจารย์ขาวนี่ละ
มือคือสั่นเนี่ย
ย้อนโควิดอันเดียวแล้วบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ
อ่าเฮ็ดงานเนาะครับเนาะโอ้ยว่าอยู่คือสิกลับได้บัดนี้ บ่ได้กลับแล้วเด้อครับพี่สาวอาจารย์ขาวบ่ได้กลับแล้วอยู่นี่ล่ะอยู่บ้านอยู่ซองน้ำกันนี่ล่ะ หาอยู่หากินน้ำกันนี่ล่ะ หาขุดปูขุด หาหอยกินไปนั่นล่ะครับ
หอยก็บ่มีแล้วล่ะ
หอยก็บ่มีแล้ว
บัว งุ่มก็บ่ได้แล้วน้ำบกเบิดแล้ว
งุ่มกับหอยก็บ่ได้น้ำบกเบิดว่าซั่น เอาหากินหยังซั่นนะกุจีมีบ่กุจี
คุจีก็บ่มี
กุจีมีบ่อาจารย์ขาว ฮะ
ตัวเอาไปตัว
กุจีเขามีบ่ฮะไปหาหยังกินในช่วงนี้อาจารย์ขาวเฮา
บ่มีครับ
บ่มีหยังกินเฮาก็ไปหาหยังน้ออาจารย์ขาวเฮาก็นี่เลยหาไก่ตอนนี้คือว่ามันหาง่ายคือไก่ไก่เลี้ยงไว้มันก็เลยเอาง่ายเนาะ
หาหอยแล้ว
ใครเลี้ยงของเขาเหรอ
อ้าว อาจารย์ขาวเขาสิหาหยังกินอาจารย์ขาวหมากอิหยังอ่ะโอ้มะ
ใช่
มะเขือเทศ
อืม
เสียมาตำส้มตำบ่ยามไหนสิตำนี่
จากใกล้สุก
โอ้ถ้าไก่สุกก่อนโอ้
จำไว้นะ
เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งอาจารย์ขาวตำส้มตำแบบบ้านๆ
นี่เป็นตัวเอาแค่นี้หอย
มาหันมันบ่ได้มาหากันมากบ่ทันไดครับช่วงนี้ก็เลย เบิ่งว่าเปิดไฟกันเบิดทุกคนก็เลยมาหากันได้ครับ ไปหามาสู่กันได้
ฝากขอบคุณแฟนอันครับให้เด้อจ้ะ
เดี๋ยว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 ยังก็
ที่เพิ่นที่เพิ่นส่งของมาให้ฝากขอบคุณเพิ่นเด้อ
โอ้ พี่สาวอาจารย์ขาบอกว่า
ฝากขอบคุณเพิ่นหลาย
ขอบคุณเออมี ครับผมถ่ายคลิปเล่าวันนี้มีคนส่งอาหารส่งเงินให้เพื่อนเป็นกำลังใจเพื่อนครับเพิ่นก็เลยว่าขอขอบคุณเด้อว่าซั่น
ๆเออคอยเพิ่นลำลำรวยๆขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออเพิ่นครับขอให้ร่ำให้รวยเด้อผู้เพิ่นส่งมาให้
อืมถึงรางวัลที่หนึ่งสิฮอดนี่ล่ะ
ครับ
ให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
อืม มื้อนี้ก็มีแฟนคลับผู้หนึงเพิ่นส่ง น่าอยากมากินให้ทีมงานคนไหว อยู่ว่าซั่น
ยังไม่ตรง
มาถึงมื้อนี้แล้วว่าซั่น
อืม
มาจักหลายบ่รู้กัน ครับนี่ครับสาวอาจารย์ขาเพิ่นก็อยู่นี่แหล้วครับ
เอาเอาเอามาแย่ไปที่ละให้อันไอ้สันเบิ่งนะแม่นั่น
เออเพิ่นกับ แง้มถูกวิธีเด้อแง่กันดีๆเด้อ
แย่เอาเอาจนสุดล่างหมดได้
สาวอาจารย์ขาวบ่ได้ไปไสครับ ก็เป็นหมอนวด อยู่ลำบากนี่แหละครับว่าซั่นนวดเจ็บ
นวด
นวดเส้นนวดเอ็นนวด
นวดกับอะไรแล้วเขาบ่อยไปนวดอ่ะ
แน่เขาไม่นวดเนาะโอ้ย
โอ้ โควิด
เออแม่นช่วงนี้เฮ็ดหยังกะยากครับซุมื้อครับ หากินกะยากครับย้อนน้ำโรคโควิดนี่แหละครับ
นวดไป อยู่แตะเฮือนไปใส่บ่ได้เลย
ไปไสบ่ได้อยู่แต่บ้านอยู่ไผอยู่มัน
เออ
ขนาดอยู่บ้านก็ยังได้ตรวจนั่นตรวจนี่เนาะ
เออ
เพราะว่าคนเฮาจักผู้ใดไปไสมาไส
จัก
มาหากันกับบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแน่เนาะ
อืมเขาให้ระวัง
เราก็ต้องปลอดภัยกันไว้ก่อนนี่แหละครับ เนี่ยอยู่บ้านก่อนเนาะช่วงนี้มันให้มันโรคมันเงียบเขาจะไปทำมาหากินกัน แยกย้ายกันไป
จักเมื่อไรล่ะเนาะ
อืม มีหยังก็กินกันไปก่อน มีมาม่ากินมาม่ามีปลาป๋องก็กินปลาป๋อง
มันมันบ่มีทั้งอย่างที่ล่ะ
ตอนนี้ไม่มีสักอย่างเลยว่าสันนิสาวว่าที อ้าว ฝากแฟนคลับทุกคนเด้อไผสิเมตตาพี่สาวอาจารย์ขาวกับอาจารย์ขาวว่าสัน ลำบากหลายอย่างนี้งานการกับบ่มีทำ ไปไสกับบ่ได้ก็บ่ให้ไปว่าสันขนาดไปนวดน้ำบ้านเขายังไม่ให้นวดครับนี่เพิ่นเป็นมานวดได้ครับเนี่ย เดี๋ยวแต่เพิ่นสิให้ชั่วโมงละสามสิบสี่สิบห้าสิบเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น สิให้เนาะ
อืม
ครับ สู้กันไปเฮา นี่ละ ยามลำบากก็ดูแลกันไป
อืม
มีหยังก็แบ่งปันกันกิน
ไปไสก็ว่า
มีเกลือก็กินเกลือมีน้ำปลากินน้ำปลาคันบ่มีทั้งเกลือทั้งน้ำปลาเฮากินหยังเหรอ บ่ได้กินหยังเลยเนาะเอาครับมาเบิ่งอาจารย์ขาวต่ออาจารย์ขาวตอนนี้เพิ่นก็นวดบักนาวครับ นวดบักนาว บักนาวมานวดนวดบักนาวเห็นเป็นหยัง
มีนะ
คือบ่นวดใส่โอ้นวดใส่ผ้าพื้นดีๆดิสะอาดสะอาดนี่ อาจารย์ขาวเรามักแบบบ้านๆเท่านี้เนาะอาจารย์ขาว เจ้าเก่าเจ้าเดิม
นี่กูนี่
เพิ่มเติมคือตอนนี้ตกงาน แต่เราบอกคิดยากหรอกการตกงาน พอเราแล้วก็ไปหา หาอย่างหากุจีหาขี้โปม หาปู
ไม่หรอก
ช่วงนี้บ่ได้ไปหาหยังเนาะ เพราะช่วงกักตัวอยู่บ้านอย่างเดียว ตำหนกพริกอาจารย์ขาวนี่
เป็นแล้ว
ตำพริกแล้วเราจะปิ้งไก่ ไก่ปิ้งครับปิ้งไก่ปิ้งไก่บ้านบ้านบ้านเฮา อาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ ช่วงนี้ก็มีไก่พอได้กินอยู่ไก่ก็เริ่มเบิดไปแน่แล้วเนาะ เอา มีหยังเฮาก็กินน้ำกัน
ไปยาก ยากครับ
หึ
ไปใช้กับไปยากนะ
มันไปอย่างเนาะอาจารย์ขาสิไปรับจ้างไสก็ไปเขาก็บ่อยากให้ไปปานใดช่วงนี้เนาะ
ไปราคาเขายังหนีจากเบิด
แกนักข่าเขาก็ย่านมาสั่นโอ้ยแม่นลูก ย่านกันเนาะ อ้าวมาเป็นหยังเฮา นี่หยังเฮากินไปก่อนมีบักฮุ่งก็ตำกินไปก่อนเฮา
อืม ไม้ก็หาได้เยอะสัว
หอยกะเออจะจะไปหาหอยเนาะ
สัวเอา
หามาขายไม่ได้ซื้อหรอกจักสิบสามบาท
มาแล้วสัวสัวเอานี่แหละ
มีว่าน้ำบกเบิด
แต่มกวัด
น้ำบกเบิด
รู้เดาตัว
ขุดเอาบ่บัดนี้
สัว บ่สัวเอา
โศกเอาสิบ่เอาหอยเนาะหอย
เออสัวเอา ไม้จูบไม้
หอยจูบหอย หน้าเฮาเนี่ยเนาะ
อืม
เอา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 
เฮ้ย ครับอาจารย์ขาวเราก็นั่งขาตำหุ่งนี่แหละครับ
ตำตำตำ
นะครับ นี่เราอาจารย์ขาวสิตำส้มตำแหละครับแต่ว่า เราตำแสบแต่ว่าเราลีลาอะไรจังหน่อยครับ
นี่ไรที่ไหนมือสั่น อืม
ครับฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขาวนี่ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลนะครับเด้อ คลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ